สวัสดีเช้าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้
วันที่4พรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว
วันนี้เป็นวันเที่ยววันสุดท้ายของเรา ตื่นสายนิดนึงแต่ไม่รู้จะไปไหนดี จนตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าไปไหนดี <laughs> บรรยากาศน้ำแข็งยังละลายไม่หมดเลยนะ แต่ว่าคงไม่มีตกใหม่แล้วล่ะ ไปเดินเล่นหนาวๆกัน ร้านเค็มๆเค็มๆเฮ้ยกาแฟน่ากินว่ะ นี่มันไม่ใช่ร้านกาแฟนี่มันร้าน บุหรี่ไฟฟ้า เออมันเป็นร้านบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆแล้ว
เที่ยวเช้าสุดไม่มีหนูร้องไห้เลยนะ
ไม่ได้สิมันมีเยอะกว่าจากโนโบริอีกนะ เท่าที่ดูไว้ตอนแรกอะ นี่คุณลุงเช็คอินนะครับคุณลุงจะเช็คอิน นี่ก็ได้ เราต้องถ่ายจากฝั่งไหน Originally โอ้ ดูนี่แข็งมาก
เราต้องเลี้ยวซ้ายนี่แหละ
เลี้ยวอะไรก็ได้ข้ามตรงนู้น เลี้ยวเลยก็ได้
ไม่มันต้องข้ามนี้ไปฝั่งนู้นจะที่บานฟ้าไป
โอเค
ฝั่งนู้น
ตรงนี้หนามากเลยอะน้ำแข็ง อันนี้คืออะไร เป็นน้ำหินงอกหินย้อยเลยเนี่ย อุ้ยลื่นว่ะ ถึงตลาดปลานะครับ แต่ว่า ไม่ได้หิวปลาเลยสักนิด
ซื้อปลาหมึก
ฮะ เออหาปลาหมึกดีกว่า อ๋อ หมดแล้วเหรอ วันธรรมดาปะดูปิดเยอะเลย อุ้ยกระดาษหล่น ปุบปับขึ้นรถ อะไรนะรถรางจะไปภูเขาครับ
ปิด
ทางขึ้นปิดครับ ดีนะเปิดดูก่อนไม่งั้นไปลงตรงนั้นแล้วแบบ ชิบหายเลย
เวลาเลย
<laughs> เสียเวลา นี้เราก็เปลี่ยนแผนกลับไปทางเดิม ลงมาขึ้นรถไฟ
เพื่อเดินไกลกว่าเดิม
ใช่
เอ้ยทำไงเนี่ย
<laughs> เดินเที่ยวเมือง มากเนาะอีกาเฮ้ยกินหิมะจริงด้วย
หิมะหิมะ
เราเจอหิมะเราก็เล่น เราจะไม่ไปไหน เราจะถูกมันดึงดูด โอ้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  ไอ้เขาว่าอันนี้ข้างในแข็งแน่ๆต้องเป็นหิน โอ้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  นี่สุดท้าย อ้วนถือ เออเออฝากไหม
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
ไปเล่นกับ
จะไปเล่นกับน้อง อ่ะจริง
จะลงอันนี้ลงได้ปะ
ไม่รู้ขึ้นไปดิ ตั้ง <laughs> จะเจ็บไหมอันนี้มันจะเจ็บไหม ระวังขาดีๆจะเจ็บนะ
ไม่เพราะว่ามันเล็กไป
แต่เขาว่าจะเจ็บนะ เย็นตูดไหม เย็นตูดไหม
อันใหญ่อะ เอานะ หนึ่งสองสาม ไม่ลง ไม่ลง อันนู้นดีกว่า อันนู้นดีกว่า อันนี้ไม่ลง หนึ่งสองสาม โอ้ยเข้าหลังเข้าหลัง สวัสดีครับ กินอะไรอะลูก บ๊ายบาย ที่น่าโดดนะครับ กองแบบว่าโอ้ทำไมมันไม่ละลาย
ศาลาพักกา
แล้วลุงจะคุยโทรศัพท์แล้วมันก็มาร้องแบบ เหมือนคนตีนน่ะละกาพวกเนี้ย
พี่คนเดียววิ่งสองสามรอบแล้วผ่านแล้ว
เป็นนักวิ่ง ร้อนอะร้อนเฉยเลย ใส่แดดแรง
เออแต่อะไรนะ
อ้วน พิราบเลยกาพวกนี้
อ๋อหมา ขี้หมาเต็มเลย
มันจะลุมขี้หมาเนี่ยนะ
หมาขี้อ่ะ
จากูซ่า จัดจ้านในย่านนี้ นักเลงว่ะ
ก็คือ station
เฮ้ยสวยจัง
เออ
นี้หลังจากอยู่ในเมืองลงผิดลงถูกก็นั่งรถไฟมา แล้วก็เดินไปโอ้ยตรงนี้สวยมากเลย
เก่งมาก
มีพื้นที่สวยๆเยอะนะ แต่หนาว
อืม ที่เรากำลังจะไป Chocolate Factory แต่ว่าไปยังไงก็ไม่รู้งง เดินเดินมา
เดี๋ยวก็ถึงเชื่อเขาสิ ถึงแล้วถึงแล้ว
คุณมือแต่เช้า
ทักทายเราตลอดเลยเนาะ ถ่ายรูปประสบความสำเร็จไหมว่าอาหารที่นี่หอมมากเลย ไม่สิ
没有，我上次不是告诉你一个吗？在第一湖附近，我在那个带他们吃很贵的，他们应该是可以。登别号，反正2个小时。
ปาร์ตี้
เข้ามาแล้ว สวยเนาะ ตรงนี้ปะอันนี้คือ bake shop ไม่ใช่ข้าว แล้วก็อีกโซนหนึ่งให้อย่างนั้น
นะบูมแมลง
เฮ้ยน่ากินนะอันเนี้ย
มันคืออะไรไม่รู้แต่บูมแมลงกันสักหน่อย
โอเค หนึ่งสองสาม
โอ้ ป่วยชิบหายแน่ รู้สึกเหมือน
มันคือนมช็อกโกแลต
สรุปมันคือโยเกิร์ตกินไม่ได้ มันคือนม
ข้นมากเลย
มันคือนมเว้ย มันคือไอติมละลายเว้ย
ขึ้นชื่อว่านม Hokkaido
มันคือ soft มันคือ soft serve ที่ละลาย
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันคือ soft serve ที่ละลายกินไม่ได้นะเว้ย อืม ลงไม่ได้ไม่มีอินเทอร์เน็ต เศร้าใจจัง
แชร์ให้
ไม่เอาไม่ต้อง
กินได้หรือเปล่าเนี่ย เลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว พูดถึงว่าก็แพงอยู่เหมือนกันนะ
ก็200 บาท
200กว่าบาท
240 บาท250 บาท
จานเล็กถาดเล็ก
เราจะชิมอันนี้คือ
แกะซอสไหม
เดี๋ยวก่อนนะชิมไม่ช้อนอันนี้คือ
เบคอนเหรอ
เบคอนอะไรก็ไม่รู้อะ ชีสเหรอ
ชีสซี่เบคอน
น่าจะ potato นะอันนี้น่าจะมัน ว่าอันนั้นเล็กๆอะมัน อืม potato
ชิมมั้ง
อร่อยดีเบาๆนะร้อน ร้อนร้อนไม่ร้อน
อ๋อ อ๋อ
ที่บอกว่าข้างนอกอากาศหนาวแล้วกินอะไรอุ่นๆมัน happy ว่ะ
อืม
ใช่ไหม
ซอสก่อนดีกว่า อร่อยดี
ซอสที่นี่เจ้มจนมากเลยอะ
สีมันแดงจังเลย
อร่อย
ฮังไฮส์
เริ่มใช้คำว่า ketchup ใช่ไหม
อืม เขาเข้าใจนะเขาว่า ketchup อ่ะ
บางคนเขาบอกว่าซอสก็เลยงง แสดงว่าเราอ่ะ จริงๆเราต้องพูดเรื่องพูด ketchup เท่านั้นคือมันทำซอสไม่ได้
ผมไม่ซอสมีแต่บ้านเราป่ะ ที่มันออกหวานๆหน่อย
ใช่ กินหมดแล้วเลย ไอ้เขียวๆคืออะไรอ่ะ
พริกไทยป่ะ เหมือนผักโขม
ไม่รู้ผักอะไร
อร่อย หรือหิวไม่รู้แต่อร่อยดี
จืดมาก
อ๋อแมวปลอม เสียตังค์เข้ามาแล้วแต่ว่าเดินงงๆอยู่นะครับ ไปทางไหนต่อ อันนี้คือโรงงานช็อกโกแลตนะ ค่าเข้าประมาณคนละ200 บาท ราดครีมใช่ป่ะตรงนั้นอะ
ที่เป็นชิ้นๆนะ ที่แตกเขาก็จะเอาออกมาให้เรากินเมื่อกี้ นี่ส่วนนี้เป็นเค้ก
โอ้ยสกอตเทปนะครับ
เขาทำทีละอันเลยนะเธอดูสิ แล้วก็วาง หยิบมาใหม่อ่ะไปเอาอันใหม่มา ชึบ
มันแข็งเนาะ
นี่ปึ๊บหยิบมา
นี่ทำครีมเลยใช่ป่ะ
เขาบอกไงว่าเขาจะต้องค่อยๆเบรกมันโลทีละชั้นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
อ๋อ อันนี้คือตัวครีมที่อะไรป่ะเอามาใส่ในคุกกี้แล้วป่ะ
ไม่ใช่อันนี้คือไอ้แป้ง
ตัวทำเค้กเหรอ
แป้งเค้กขอนไม้ตะกี้นั่นไง
อืม
เห็นไหมเขาค่อยๆเบรก
私が心から愛するホワイトチョコレート。しかし、ホワイトチョコレートは普通のチョコレートよりも溶けやすくて。
ขึ้นรถไฟกลับแล้วครับ ได้ของมาเต็มเลย เดี๋ยวไปจัดกระเป๋าก่อน กลับที่พักแหละ เอาละมื้อใหญ่มื้อสุดท้ายในทริปนี้ เขาถ่ายเป็นรูปไหม
ถามไปเลย เขาน่าจะบอกว่าแรง เพราะว่ามันเสิร์ฟมาบนกระทะ
แล้วมันอยู่บนกระทะอีก
Overcook มันมีความเป็นเกลือพริกไทยอยู่แล้วอะก็เลยแอบรู้สึกว่าไม่ต้องเติม
คู่